วิธีการเปลี่ยนกระถางกุหลาบนะครับ ขั้นตอนง่ายๆเลย สิ่งที่เราจะต้องมีก็คือกระถางที่เหมาะสมกับไซส์ของต้น แล้วก็วัสดุปลูกนะครับ อันนี้ของทางสวนนี่คือเราผ่านการหมักเรียบร้อย แล้วก็จะมีปุ๋ยนะครับสองตัวนี้ ตัวนี้คือสูตรนะครับก็คือ สิบห้าศูนย์ศูนย์ นะครับกับปุ๋ยกระดูกนะครับ
ตัวนี้ ใช้แบบเวลาลองใกล้ๆรากมันจะช่วยบำรุงเรื่องของรากอะค่ะทำให้กุหลาบเซตตัวได้ไวแล้วมันก็จะมีแบบธาตุบำรุงคล้ายๆกับแทนปุ๋ยคอกไปในตัวด้วยมันก็จะมีสารอาหารเนี่ยค่ะโปรตีนแคลเซียมฟอสเฟตไนโตรเจนนะคะใช้รองก้นหลุม
ใช่ไหม อ่ะแล้วเนี้ย
ส่วนตัวนี้นะคะ สิบห้าศูนย์ศูนย์ ปกติแล้วเนี่ยลูกค้าที่เลี้ยงอยู่แล้วจะใช้เป็นประจำอยู่แล้วแต่เขาจะใช้หลังตัดแต่งไนโตรเจนนะคะมันจะช่วยเรื่องของใบแล้วก็การแตกตาแตกกิ่งใหม่อยู่แล้วเพราะฉะนั้นจำเป็นมากในการเซตรากช่วงแรกๆที่เราปลูกใหม่เราก็ใส่ลงไปเลยหลังจากที่ปลูกเสร็จ
โอเคเราพร้อมสาธิตยัง
อ่ะพร้อม
โอเคครับ
จริงๆแล้วเอาเอาตามความชอบ
ตามความความชอบเลยก็ได้ครับ
ของแต่ละคนแต่ว่าอันนี้เราเลือกกระถางนี้มาสาธิตเพราะว่าเป็นกระถางไซส์สิบห้าที่พอดีกับลำต้นที่สำคัญนะคะไม่ว่าจะเป็นกระถางพลาสติกหรือจะเป็นกระถางดินเผา
สำคัญ กระถางปูน
สำคัญที่สุดคือจะต้องมีรูระบายน้ำที่ดีนะคะเพื่อให้ระบายน้ำได้ดีระบายภายในได้ดี
อืม โอเคเจ้าคนนี้คือ
มีต้นค่ะ มีต้นนะคะต้นกุหลาบต้นกุหลาบนะคะ
<laughs> มามามาเป็นผู้ช่วยเป็นผู้ช่วยเป็นผู้ช่วย
อ่าขอผู้ช่วยหน่อยค่ะ
โอเคโอเคอธิบายสายพันธุ์ก่อนว่าสายพันธุ์ที่ผมเนี่ยใช้เลือกปลูกก็คือ
เทเลย
Summer Snow นะครับสายพันธุ์ Summer Snow เนี่ยลักษณะดอกเนี่ยครับเขาจะเป็นดอกพวงนะครับเป็นลักษณะพุ่ม
เทเลย ประกอบ นี้ก็ได้ ใส่ขนาดไหนดีป่ะ
นะครับในช่วงอายุเยอะๆเนี่ยเขาสามารถทำเป็นเลื้อยได้นะครับอันนี้ทั้งนี้ทั้งนั้นเราก็ต้องตัดแต่งให้เป็นพุ่มเพราะว่าจุดประสงค์คือเราจะเลี้ยงให้มันเป็นพุ่มไม่ให้มันเป็นเลื้อยนะครับวัสดุปลูกที่เราใช้เนี่ยครับเอ่อถ้าเปรียบแบ่งนะแบ่งตัวกระถางนะครับหนึ่งส่วนสามของกระถางนะครับ
วางก่อน ถอดถอดกระถางออก
โอเคโอเค
แล้วลองวางดูอะค่ะ
ง่ายมาก
จริงๆคว่ำก็ได้นะคะคว่ำ
ยกก็ได้แต่ว่าต้นของเราเนี่ยด้วยระบบรากมันแข็งแรงมากครับทำให้เวลายกออกมาแล้วเนี่ย
มันมันดีอยู่แล้วรากมันเดินเต็มอะค่ะไอ้นี่เขายกมาก็เป็นบล็อกของเขาแล้วค่ะ
เป็นบล็อกของมันเลยแทบจะไม่ต้องไปแบบขยับอะไรมากดินไม่ต้องกลัวว่าดินมันจะแตกครับเราจะลองวางดูก่อนนะว่ามันแบบว่า
อ่า ลองวางลงไป เมื่อกี้ใส่หลังจากใส่ดินไปแล้วนะคะเราจะลองวางดูก่อนเราอาจจะทดลองเอา
ต้นกุหลาบวาง
กุหลาบที่ที่เราถอดเรียบร้อยแล้วลองวางดูว่าระยะเขาอยู่ที่ขอบกระถางพอดีไหมพอวางต้นลงไปถ้าเราเห็นว่าได้แล้วเราก็ใช้ดินกบลงไปได้เลยนะคะ
ระยะที่ว่าเนี่ยหมายถึงว่ามันจะต้องไม่กบตานะครับ
เดี๋ยวเดี๋ยว
แล้วถ้าเรามีไม้อยู่แล้วเนี่ยเราจะเห็นเลยว่าเราเอาไม้วางทาบดูก็ได้ว่า ถ้าเราใช้
ตาอยู่ระดับ
ตาอยู่ระดับนี้ตัวดินเนี่ยตัวตาเนี่ยอยู่ตรงใต้ไม้เนี่ยถือว่าไม่โอเค
ไหน
ตัวตาเนี่ยจะต้องสูงประมาณเนี่ยสี่ถึงห้านิ้วนะครับนิ้วที่เราเทียบสามก็ได้สี่ก็ได้ห้าก็ได้แล้วแต่เราเลยครับแต่ว่าถ้าเกิดต่ำกว่านี้ก็ไม่ไม่โอเคเพราะว่าเดี๋ยวพอเลี้ยงไปสักพักหนึ่งก็จะต้นมันจะใหญ่ขึ้นมันจะได้สามารถรับน้ำหนักของตัวกิ่งได้ดี
หลังจากที่เราดูแล้วนะคะว่าพอเราลองวางดูแล้วเนี่ยแล้วต้นระดับเขาอยู่ในกระถางแล้วโอเคไหมสวยแล้วอ่ะให้เรายกขึ้นมาอีกรอบหนึ่ง
จะทำการใส่ปุ๋ย
แล้วก็ใส่ปุ๋ยกระดูกลงไป
อัตราที่ใช้ก็ประมาณหนึ่งช้อนโต๊ะเนาะก็เทที่ฝ่ามือครับอันนี้ไม่ได้แบบ
ให้ดูให้กล้องดูหน่อยเทลงไปนะคะ
โอเคโรยๆ
ใช่ระบบรากแล้วมันก็จะเป็นแบบปุ๋ยไปในตัวด้วยค่ะปุ๋ยที่ดีต่อรากต่อพืช
โอเคเวลาวางเราก็นะครับเลือกวางที่ลำต้นให้มันแบบอยู่ตรงกลางอะครับเพื่อความสวยงามเนาะดินหน้าดินแล้วก็ปัดปัดลงได้
ไม่ต้องขยี้มากนะคะ
ไม่ต้องขยี้เนาะแค่ปัดเฉยๆไม่ต้องกดไม่ต้องกดให้มันแน่นนะครับ
เพราะว่า ไม่ต้องไม่ต้องค่ะ แต่การกระชับรากก็ ก็จะช่วยได้เหมือนกัน
เวลา
นิดหน่อยเอาเอาแค่เบาๆพอนะคะเพราะว่าไปยุ่งมากเดี๋ยวรากกระเทือนแล้วเดี๋ยวข้างบนจะเหี่ยว สำคัญค่ะสำคัญ
โอเคเดี๋ยวเราจะเติมวัสดุปลูกเข้าไปนะครับ
กระชับรากนิดนึงก็ได้ค่ะ
กระชับรากก็คือการเอามือทิ่มลงไปอย่างเงี้ยครับ ทิ่มลงไปในดินอย่างเงี้ยครับ
เพื่อให้เขาแบบว่า
ไม่ต้องกดเนาะ
ให้เขาอยู่ทรง
ลูกค้าบางท่านเวลาปลูกแล้วเนาะพอเห็นว่าดินมันหยีใช่ไหมก็จะใช้การกดไม่ต้องนะครับไม่ต้องไม่ต้องไปกดเราใช้น้ำรดเนี่ยเดี๋ยวตัววัสดุปลูกเนี่ยมันก็จะแน่นของมันเองครับ
อืม
เดี๋ยวรดน้ำไปมันก็จะยุบ เราจะใช้ปุ๋ยตัวนี้
หลังหลังจากนั้นนะคะเราใช้ปุ๋ยตัวนี้ค่ะโรย โรยรอบต้นนะคะ ตัวนี้เราจะใช้ตอนที่เราปลูกใช่เปลี่ยนกระถางตัดแต่งอย่างที่บอกเขาเป็นตัว เอ็น ข้างหน้ามันเป็นไนโตรเจนค่ะเป็นไนโตรเจนที่แบบว่าความสูงของไนโตรเจนไม่มากมันจะช่วยเซตเรื่องของระบบรากแล้วก็ช่วยเรื่องการแตกใบใหม่เพราะฉะนั้นตอนปลูกเริ่มต้นให้สตาร์ทด้วยตัวนี้ค่ะ
ในเดือนแรกเนี่ยก็พยายามรดน้ำช่วงเช้ากับบ่ายเยอะๆรากมันจะได้เซตตัวเร็วขึ้นนะครับ
การที่เราใช้ สิบห้าศูนย์ศูนย์ โรยรอบต้นนี่ก็ถือว่าโอเคแล้วค่ะ
เพียงพอแล้วนะครับถือว่าเพียงพอต่อกุหลาบแล้วแต่ว่าถ้าเกิดว่าเราจะใส่เพิ่มได้ไหมอันนี้ก็ได้ในส่วนของผมผมมองว่าใส่ได้นะไม่ได้มีผลเสียแต่ว่าต้องใส่ในปริมาณที่พอดีถ้าใส่มากไปก็ไม่ดีปุ๋ยก็เหมือนกันครับเราควรจะใส่ในปริมาณที่พอดีอยู่ในช่วงของกลางๆช่วงของใบกุหลาบเนี่ยจะเป็นตัวฟ้องว่าปุ๋ยมากไปหรือเปล่าปุ๋ยน้อยไปหรือเปล่านะครับทั้งนี้ทั้งนั้นก็คือถ้าปลูกแล้วเกิดปัญหาสามารถทักเข้ามาสอบถามได้ตลอดเลยครับเรายินดีให้คำแนะนำเรื่องของการเลี้ยงกุหลาบมือใหม่มือเก่าทักได้ครับยินดีครับ